สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะ มื้อนี้ก็สิตั้งหัวข้อว่าบ่ต้องไปสนใจเด้อค่ะนะคะ ฝันเด้อค่ะ ฝันนะคะ ฝัน ฝัน ฝันแบบลมๆแล้งๆ คนเรามีสิทธิ์ฝันแม่นบ่ ฝันแบบลมๆแล้งๆ ฝันแบบผิดๆน่ะ ก็ว่ากันไป คนเรามีสิทธิ์ฝันเนาะนะคะ ก็ว่ากันไปเด้อค่ะนะคะ คิดเถอะนะคะ ฝันไปโลดนะคะ สิสมหวังบ่ แต่บ่แม่นค่ะ บ่สมหวังค่ะนะคะ ฝันแบบบาป ฝันแบบลมๆแล้งๆนะคะ อ้าว ว่าไปโลดนะคะ นะคะ น้องหลาบ่ได้ไปไสค่ะนะคะ น้องหลาบ่ได้ตอบลงนะคะ ผู้ใดที่คิดว่าน้องหลาตอบลงแล้วนะคะ น้องหลาตอบลงแล้วตอนนี้นะคะ นักร้องตัวเองสิดัง ว่าซั่นเด้ โอ้ เสียใจด้วยเด้อค่ะนะคะ <laughs> เขาบอกว่าอหย่างนะ แบบว่าฝันแบบลมๆแล้งๆนะคะ ว่าน้องหลาตอบลงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ นักร้องก็สิดังว่าซั่นแหละ มาแทนกันว่าซั่นเด้นะคะ มาแทนกันว่าซั่นเนาะนะคะ เป็นไปได้บ่ FC นะคะ พี่พลอยก็เห็นมีคนเบิ่งอยู่ 10 กว่าคนนะคะ 10 กว่าคนประมาณนี้นะคะ ก็บ่ได้ว่ากันเด้อค่ะนะคะ บอกกับมันก็บ่แน่ดอกนะคะ ดวงใครดวงมันนะคะ แต่ว่าดวงแบบนี้มันบ่แม่นกันนะคะ ฝันไปเถอะนะคะ ฝันแบบลมๆแล้งๆ คนเรามีสิทธิ์ฝันแม่นบ่ค่ะนะคะ บ่ว่ากันดอก คนเรามีสิทธิ์ฝันนะคะ มีสิทธิ์ฝันนะคะ ว่ามีสิทธิ์ว่าแบบ จักว่าคิดอีหยังก็ตามแต่นะคะ มันที่เห็นอยู่มันบ่ถูกต้องเลยนะคะ คนเราทำร้ายคนได้นะคะก็เก่งค่ะนะคะ เราก็ทำร้ายครอบครัวซ้ำนะคะ เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ทำร้ายครอบครัวกัน บ่ว่ากันเด้อค่ะนะคะ แล้วแต่นะคะ บ่ได้เว้าว่าไผเด้อค่ะนะคะ ฝันไปโลดนะคะ ฝันแบบลมๆแล้งๆ ฝันไปโลดค่ะ จังซั่นจังซี่ จังซั่นจังซี่นะคะ จักหน่อย จักหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็นอนมือก่ายหน้าผากแล้ว บอกแค่นี้แหละนะคะ บ่ได้สนใจกันนะคะ น้องหลาบ่ได้ไปไสเด้อค่ะ FC นะคะ น้องหลายังอยู่กับพวกเรานี่แหละ เดี๋ยวน้องก็สิขึ้นไลฟ์อยู่ค่ะนะคะ FC ก็บอกว่าอยากให้น้องหลานะคะ อยาก ณ ตอนนี้ FC บอกแล้วว่า อยากให้น้องหลาทำเพลงนะคะ อยากให้น้องหลาปล่อยผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆนะคะ กลุ่มปิดเอาไว้ก่อนนะคะ เดือนนี้บ่ได้เฮ็ด อาจจะเฮ็ดเดือนหน้าก็ได้ อีหยังมันก็ยังบ่แน่นอนแม่นบ่ค่ะนะคะ ให้อีหยังมันลงโตหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก่อนเนาะนะคะ อันไหนมันถูกต้อง อันไหนมันบ่ถูกต้องนะคะ พวกเราก็เบิ่งกันอยู่ค่ะนะคะ เราบ่ได้ว่าดอกนะคะ บ่ได้ว่าดอกนะคะ ตอนนี้ FC บอกว่าเงินที่โอนไปแล้ว ผมไม่เอาคืนครับ ให้น้องไป ให้น้องไปทำนู่นทำนี่นะคะ FC ก็บอกคำนี้เนาะนะคะ ก็บ่ได้ว่ากันนะคะ กับพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทุกคนก็ยังเว้ากันทุกคนเลยนะคะ ผมไม่ทิ้งน้องครับ คุณพลอย ผมไม่ทิ้งน้องครับ ผมจะอยู่กับน้องครับนะคะ เว้ากับพลอยมาเลยนะคะ ตอบคอมเมนต์มา บางคนก็เข้ามาหลังบ้านนะคะ มาเว้าคำนี้เนาะนะคะ แม่พลอยก็ดีใจค่ะนะคะ พลอยก็ดีใจนะคะ คุณพลอยขึ้นไลฟ์ด้วยนะคะ ขึ้นไลฟ์ด้วยนะคะ ช่วยน้องทั้ง 20 นาที 30 นาทีก็ยังดีนะคะ อย่าให้เงียบไป พี่พลอยนิสาก็บ่ได้เงียบไปไสค่ะ พี่พลอยทำงานนะคะ พี่พลอยบ่มีปัญหาดอกนะคะ น้องหลานะคะ ถ้าน้องหลาเข้ามาเบิ่งคลิปพี่พลอย แม่พลอยเนาะ อาจจะบ่ได้เบิ่งก็ได้ ก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ เดี๋ยวแม่พลอยก็สิไลฟ์สดอยู่ดอกนะคะ แม่พลอยก็บ่ได้ทิ้งน้องไปไหนนะคะ เอฟซีสั่งมาเลย บอกว่าแม่พลอยช่วยบอกให้น้องด้วยนะคะ พี่พลอย แม่พลอยนะคะ คุณพลอยนะคะ ช่วยบอกให้น้องด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีไม่ทิ้งน้องเด็ดขาดนะคะ อยากให้น้องทำเพลงออกมาเรื่อยๆ ว่าซั่นเด้นะคะ อยากให้น้องทำเพลงออกมาเรื่อยๆ นะคะ ว่าซั่นเด้ พวกเราจะรอปั่นเพลงน้องนะคะ เอฟซี ถ้าจังใดถ้าน้องเพลงน้องยังบ่ออกมานะคะ ปั่นเพลงเก่าๆ ก็ได้เนาะนะคะ จะนะคะ อย่างนั้นที่ว่า ลำละครวอนแฟนนะคะ แล้วก็หลายๆ เพลงน้อง เพลงเก่าๆ น้องนะ ปั่นโลดเด้อค่ะนะคะ ยอดวิวก็ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อยู่เด้อนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวน้องหลาเนาะ ก็รอว่าผลงานใหม่ของน้องจากใจหลาน้อยนะ สิออกมามื้อไหนเนาะนะคะ สิออกมามื้อไหน พวกเราก็พร้อมที่ว่าเป็นกำลังใจที่จะเชียร์นะคะ เดี๋ยวน้องถ่าย MV นะคะ น้องก็ปล่อย ตอนนี้น้องก็ใส่เสียงใส่หยังมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวน้องปล่อย MV นะคะ MV ออกมานะคะ แล้วมื้อไหนนะคะ เดี๋ยวน้องหลาก็ต้องมาบอกเองค่ะนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องหลาก็ไลฟ์ค่ะนะคะ เดี๋ยวน้องหลาก็ขึ้นไลฟ์ให้พวกเราฟังนะคะ ให้พวกเรารับรู้ว่าพ่อพ่อแม่แม่จังสันจังซี่เนาะนะคะ เดี๋ยวพอน้องหลาขึ้นไลฟ์แล้ว เอฟซีก็คอยจอบเบิ่งแล้วน้องหลาขึ้นหรือยังเนาะน้องหลานะคะ เพราะว่าเอฟซีก็รอเนาะน้องหลาขึ้นไลฟ์อยู่เด้อค่ะนะคะ น้องหลาถ้าเป็นจังใดก็ขึ้นไลฟ์เนาะ ขึ้นไลฟ์มาชี้แจงกันเนาะนะคะ เดี๋ยวแม่พลอยสิขึ้นไลฟ์ค่ะนะคะ ขึ้นไลฟ์ให้พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ว่าหายคิดฮอดน้องหลา น้องหลาบ่ได้ไปไสค่ะนะคะ แม่ตู้เพิ่นก็บอกมาว่านี่ แม่ตู้เพิ่นไปขึ้นไลฟ์นะคะ ไลฟ์อยู่บ้านนานครนายกว่าซั่นเด้ แม่พลอยก็เข้าไปถามหา เอฟซีก็ถามว่าน้องหลาเป็นจังไดแด่ สบายดีบ่ แม่ตู้ก็บอกว่าน้องหลาสบายดีนะคะ บ่มีปัญหาอิหยัง น้องหลาสบายดีว่าซั่นเด้นะคะ แสดงว่าเขาคุยกันกับแม่ตู้แล้วล่ะเนาะ หรือว่าจังใดเราก็บ่รู้นะคะ ค่ะ แล้วก็น้องหลา เรารู้แค่นี้เราก็สบายใจแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องหลานะคะสิขึ้นไลฟ์ให้เบิ่ง ให้พ่อพ่อแม่แม่ แม่ตู้เพิ่นก็เว้าคำนี้เนาะ เรื่องกลุ่มปิดเอาไว้ก่อนค่ะนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ เรื่องเพลงนะคะ เรื่องเพลงเรื่องใหญ่ น้องหลาต้องปล่อยเพลงออกมานะคะ แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่สิได้ปั่น แล้วเพลงต่อไปก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะน้องหลา ตอนนี้น้องหลาบ่ต้องเฮ็ดอีหยังเลยค่ะน้องหลา ตอนนี้น้องหลาคือว่าปล่อยผลงานเพลงออกมาแค่นั้นนะคะ จบเลยนะคะ เรื่องกลุ่มปิดก็เอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดือนนี้มันจัดบ่ได้แล้ว โตก็บ่ต้องไปจัด จัดเราถ้าว่าจัดแบบเราจะมีปัญหาโน่นปัญหานี่ มีอหย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาก็อย่าไปจัดค่ะนะคะ เพราะว่า FC เข้าใจนะคะ FC เข้าใจน้องหลา มีอย่างเดียวค่ะนะคะ อยากให้น้องหลาปล่อยเพลงนะคะ FC ต้องการแค่นี้นะคะ FC บอกว่าคุณพลอย คุณพลอยช่วยบอกน้องด้วย พี่พลอย แม่พลอย อย่างแล้วแต่ว่า FC นะคะ บอกน้องด้วยให้ปล่อยเพลงออกมาเรื่อยๆนะคะ พวกเราไม่ทิ้งน้องอยู่แล้วครับ ว่าซั่นเองนะคะ น้องหลา ถ้าน้องหลาขึ้นไลฟ์นะ น้องหลาสิได้ยินคำเว้าคำนี้จาก FC หลายๆคน ทุกคน แทบทุกคนเลยก็ว่าได้ว่า พ่อๆแม่ๆบ่ทิ้งน้องหลาเด้อนะคะ นั่นล่ะนะคะ บางเทื่อพี่พลอยก็ดูในคอมเมนต์นะคะ พี่พลอยก็ขนลุกเลยนะคะ พ่อๆแม่ๆบ่ทิ้งน้องหลาเด็ดขาด บ่ใช่ว่าหาว่าน้องหลานะคะ แบบซอฟต์ลงจังซี่นะ ซอฟต์ลงแล้วก็ศิลปินคนใหม่จะได้ขึ้นแทนจังซี่นะนะคะ ฝันไปเถอะค่ะนะคะ ฝันแบบลมๆแล้งๆ ฝันไปโลดนะคะ อยากฝันฝันไปโลด ฝันแบบลมๆแล้งๆ น้องหลาซอฟต์ลงแล้วนะคะ ดีใจกันใหญ่เลยนะคะ ว่าศิลปินคนใหม่จะได้ขึ้นมาแทนน้องหลาว่าซั่นนะคะ โอ้ยนะคะ ฝันไปเถอะนะคะ ก็บอกแค่นี้แหละนะคะ FC ก็เว้าว่าฝันไปเถอะคุณพลอยว่าซั่น FC ก็เว้านะคะ พลอยก็เลยบอกว่าฝันไปเถอะนะคะ พลอยก็เลยเว้าคำนี้เนาะ บ่ต้องไปสนใจค่ะนะคะ FC นะคะ อยู่กับน้องหลาตลอดไปพวกเรานะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศที่อยู่กับน้องหลาตลอดไปเนาะนะคะ เว้นแต่ว่าน้องหลาบอกว่า เออ ขอยุติแล้วนะ จังซั่นจังซี่ จังซั่นจังซี่นะ พวกเราค่อยพิจารณานะคะ ณ ตอนนี้นะคะ บ่ต้องพิจารณาแล้วนะคะ อยู่กับน้องหลาไปค่ะนะคะ น้องหลาไลฟ์สดเด้อค่ะนะคะ น้องหลาต้องขึ้นไลฟ์สดบอกพ่อๆแม่ๆเนาะนะคะ FC จะได้เข้าไปหา กลุ่มปิดเอาไว้ก่อน เพราะว่าแม่พลอยหรือว่า FC ทุกคนอยากให้น้องหลาปล่อยเพลงออกมาเรื่อยๆเนาะนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่พลอยนิสานำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ